วัสดีครับท่านผู้ชมครับเข้าสู่รายการพิเศษเดินหน้าประเทศไทยซึ่งในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับทางด้านภาคเศรษฐกิจนั้นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจก็คือการค้าชายแดนและผ่านแดนซึ่งมีประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางนะครับสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจที่สุดในขณะนี้ก็คือว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาผลพัวจากเศรษฐกิจโลกชะลอตัวลงกาลังซื้อภายในประเทศสุดตัวลงจากทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจึงทําให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนและเสนอยุทธศาสตร์ใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานที่สําคัญที่สุดก็คือกมรมศุลกากรซึ่งมีหน้าด่านสําคัญทั้งหมดทั่วประเทศในเฉพาะเรื่องของการค้าที่อยู่กับท่านชายแดนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในปี2558ที่จะเป็นปีแห่งประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนผมอยากให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าทําไมการค้าตรงบริเวณบ้านเราและเพื่อนบ้านทั้งหมดนั้นจึงได้มีมูลค่าของการค้าการขายเพิ่มสูงขึ้นอย่างน่าสนใจและจะกลายเป็นยุทธศาสตร์ที่เข้ามาชดเชยกับทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาในหนึ่งปีซึ่งเราสูญเสียโอกาสทางเศรษฐกิจ จากปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมดูแผนที่ที่น่าสนใจจากจุดนี้กันก่อนนะครับนี่คือด่านการค้าทั้งหมดที่อยู่โดยรอบกับพื้นที่ของประเทศไทยไม่ว่าจะเป็นด่านด้านบนสุดก็คือแม่สายเชียงรายถัดลงมาก็เป็นแม่สอดจังหวัดตากด่านเจดีย์มองค์ด่านพูดน้ร้อนที่จังหวัดกาญจนบุรีเมื่อลงมาถึงตรงบริเวณทางใต้ก็จะมีด่านระนองที่จังหวัดระนองหรือแม้แต่ลงไปถึงใต้สุดก็จะมีด่านสะเดาจังหวัดสงขลาที่คนในพื้นที่เรียกว่าด่านนอก รวมถึงด่านประดังเบซาที่จังหวัดสงขลารวมถึงประเทศไทยกับกัมพูชาก็จะมีด่านคลองใหญ่จังหวัดตราดและด่านอรญญารญประเทศที่จังหวัดสาะแก้วแม้จะขึ้นไปทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือก็จะมีด่านมุกดาหารที่จังหวัดมุกดาหารและด่านหนองคายที่ทางด้านของหนองคายด้วยนะครับในขณะที่เศรษฐกิจของไทยเน้นการส่งออก4เดือนแรกของปีนี้เราติดลบไปแล้ว0.87และน่าจะทำตัวเลขได้ดีที่สุดปีนี้เพียงแค่3.5เท่านั้น แต่เป็นที่น่าสนใจว่าการค้าในประเทศที่ทํากับเพื่อนบ้านกับมีการเติบโตที่น่าสนใจจริงครับมาลอให้ท่านผู้ชมเห็นนะครับว่าตัวเลขข้อต่อไปที่น่าสนใจที่สุดก็คือการค้าชายแดนไทยกับ4ประเทศเพื่อนบ้านมีมูลค่าสูงถึง2.4แสนล้านบาทครับ2.4แสนล้านบาทเราค้าขายกับใครบ้างอันดับหนึ่งคือมาเลเซียมีมูลค่าถึง1 3 0นสล้านบาทเมียนมาามเป็นอันดับ2ตามติดตัวอันดับ3าคือสปปลาว และอันดับ4คือกัมพูชา4ประเทศนี้เป็นลูกค้ารายใหญ่ของประเทศไทยนะครับนี่เป็นเพียงตัวเลข3เดือนแรกของปี2557ซึ่งรวมกันแล้วกว่า2.4แสนล้านนี่คือการค้าระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้านแต่ในขณะเดียวกันก็มีการค้าระหว่างไทยผ่านแดนไปถึงประเทศจุดหมายปลายทางตัวเลขนี้ก็น่าสนใจครับว่า3เดือนแรกนี้โตเท่าไหร่เรามาดูกันเลยนะครับว่าในที่สุดแล้วเนี่ยตัวเลขของประเทศไทยที่ขายสินค้า ผ่านประเทศหนึ่งและไปถึงจุดหมายปลายทางจะมีอยู่ทั้งสิงคโปร์จีนตอนใต้และเวียดนามครับโดยสิงคโปร์มีมูลค่าถึง16,318ล้านบาทในขณะที่จีนตอนใต้ประมาณ9,373ล้านบาทและเวียดนาม8,603ล้านบาทนี่เป็นเพียง3าเดือนแรกตัวเลขในส่วนนี้ทำได้3 4มหมื่นล้านบาทเพราะฉะนั้นนี่คือจุดหนึ่งที่ทำไมการค้าระหว่างไทยเพื่อนบ้านแนวชายแดน จะต้องได้รับการเสนอยุทธศาสตร์ใหม่เพื่อทําให้ประเทศไทยนั้นก้าวเข้าสู่การค้าเศรษฐกิจที่สมบูรณ์แบบและชดเชยทุกสิ่งทุกอย่างทีงท่ผ่านมาในช่วงหนึ่งปีที่เราเกิดปัญหาภายในประเทศวันนี้ผมอยากให้ท่านผู้ชมนั้นได้พบกับแขกคนสําคัญท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านเป็นผู้ที่ดูแลในส่วนของการค้าชายแดนทั้งหมดและรับผิดชอบเกี่ยวกับด่านสําคัญต่างๆที่อยู่ภายใต้ของกมรมศุลกากรท่านผู้นี้ก็คือท่านอธิบดีกมรมศุลกากรท่านราคบศรีสุภานั่นเองครับสวัสดีครับท่านอธิบดีครับ ตัวเลขเมื่อสักครู่ที่เราเห็นไปเนี่ยหมายความว่าด่านการค้าชายแดนนั้นสําคัญกับประเทศไทยมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมครับคือจริงๆแล้ว <c oughs> เวลานี้เนี่ยการค้าในภาพรวมของเราเนี่ยกับกับนานาประเทศเนี่ยลดลงประมาณ6%กปนะครับ,รบในช่วง4เดือนแรกที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ <c oughs> แต่การค้าชายแดนเราย,ยังเพิ่มขึ้นกล <c oughs> ับเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งทําให้เราเห็นว่าแนวโน้ม การค้าในอนาคตเนี่ยเราจะต้องให้ความสําคัญกับการค้าชายแดน<ม>เพราะมันมีศักยภาพในการที่จะสามารถเติบโตได้มากกว่านี้อีกเยอะ<ม>นะฮะถ้าหากว่าอ่โดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีที่มันเป็น AEC ในอนาคตเนี่ยสินค้าจะต้องผ่านและประเทศไทยนะฮะจะทําให้เราสามารถขยายการค้าในจุดต่างๆได้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยประเทศไทยมีความได้เปรียบในแง่ที่ว่าห เราอยู่ในชายภูมิที่ดีนะครับเป็นศูนย์กลางของอาเซียนนะครับประศประการที่สองคือประเทศต่างๆข้างเคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นลาวหรือพมา่านิยมใช้สินค้าของไทยนะครับเพราะเพรเขาใช้กันมาแต่ดึกกําบันแล้วก็มีความติดใจในแบบลถในใน,ในคุณภาพนะครับ,รบแล้วก็ในยี่ห้ออะไรต่างๆนะครับซึ่งเรื่องพวกนี้เป็นเป็นเรื่องที่ ถ้าเรามีการสนับสนุนที่ดีนะครับเราก็สามารถที่จะขยาย <c oughs> มูลค่าการค้า <c oughs> เพิ่มมากขึ้นได้อีกเยอะครับ <c oughs> 2,557ท่านเคยตั้งเป้าว่ามูลค่าการค้าผ่านชายแดนเนี่ยจะต้องโตให้ได้15เปอร์เซ็นต์แต่ว่าปรับลดลงมาหรือเพียงแค่ประมาณเท่าไหร่คร <c oughs> คือตอนแรกเนี่ยเป็นการตั้งเป้าของสภาพัฒน์ครับ <c oughs> สภาพัฒน์ตั้งเป้าว่าในปีนี้เนี่ยในปี2,557เนี่ยการค้าเนี่ยจะเติบโตให้ได้15เปอร์เซ็นต์ครับนะครับหมายความว่าจาก จากประมาณปีละ9 0แสนล้านเนี่ยก็จะต้องขึ้นเป็นประมาณ1ล้านกับอีก5 0 0 0มืล้านบาท1ล้านล้านบาทขึ้นไปทีนี้ปรากฏว่าหลังจากที่เกิดวิกฤตเหตุการณ์บ้านเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับมันก็เติบโตแต่ไม่ได้เติบโต เป็นไปตามเป้าที่วางไว้นะครับเพราะการจะเติบโตเป็นไปตามเป้าที่วางไว้เนี่ยเราจะต้องสร้างมันขึ้นมาด้วยต้องทําด้วยไม่ใช่ปล่อยให้มันโตตามธรรมชาติเพราะฉะนั้นมันก็เลยโตไม่ได้ตามเป้า15นะครับแต่กรมสูงกรก็มาวิเคราะห์ว่า6เดือนที่เหลือเนี่ยหลังจากเหตุการณ์สงบแล้วเนี่ยเราจะพยายามผลักดันจากที่ที่เราคาดว่าจะโตทั้งปี6เนนี่ยให้เป็น10ขึ้นไปหมายความว่าในปีนี้จากการค้าเมื่อปี56 9 9แสนประมาณ9แสน0 0หมื่น 1, 000, ถึง2หมื่นล้านล้านบาทเนี่ยนะครับล้านล้านบาทเนี่ยนะครับเราจะเป็นล้านให้มันเกินล้านล้านบาทขึ้นไปภายใน,ป,นปีนี้ให้ได้ในปีนี้ให้ได้ครับ,รบเพราะฉะนั้นจาก15ลดลงล,ดลงมาเหลือ6รแต่6เดือนที่เหลือทำยังไงก็ได้ให้6กลับขึ้นไปเป็น10ให้ได้ครับครับครับปัญหาอุปสรรคในปัจจุบันถ้าจะทำให้ขึ้นไปเป็น10ภายในปีนี้ให้ได้ท่านต้องทำอะไรบ้างคือตอนนี้เราเราก็จะต้องเร่ง ขณะนี้เรากาลังเร่งสร้างพวกโครงสร้างพื้นฐาน,นต่างๆน,นะครับของด่านเพื่ออำนวยความสะดวกใน,ในทางการค้าคนะครับนำระบบอิเล็กทรอนิกส์มาใช้เพราะว่าในการในการนำเข้าส่งออกบางบางบางครั้งตามชายแดนเนี่ย<ม>ถ้าเขาไม่ได้รับความสะดวกบางทีเขาอาจจะไม่ออกตามดา่านอาจจะออกตามเส้นทางอื่นๆที่ไม่ใช่ตามด่าน,านถ้าเขาได้รับความสะดวกแล้วก็มีความโปร่งใสในการทำงาน,นค,คือทำงานด้วยอิเล็กทรอนิกส์นะฮะมันก็จะทำให สิ่งเหล่านี้เข้ามาอยู่ในในระบบนะครับโดยเพราะอย่างยิ่งของขาออกเนี่ยไม่เสียภาษีเลยแต่มาอยู่ในระบบแล้วมาอยู่ในระบบแล้วเสียเวลายุ่งยากบางทีก็นั่งรถเรือนั่งเรือเรือเล็กๆแลข้ามไปอะไรอย่างเงี้ยถ้าเราทำพวกนี้ก็ได้รับความสะดวกนะครับแล้วก็มีมีเครื่องไม้เครื่องมือที่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมีเจ้าหน้าที่บุคลากรที่มีความรู้สูงมากเราเชื่อว่าไม่ต้องขยาย ไม่ไม่ไม่ต้องไม่ต้องให้มันขยายเอาตัวนี้เข้ามาก็ขึ้นไปตั้งเยอะแล้วฮะ<อ>แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำอ,อ,อย่างเช่นการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานรหรือว่าทําในเรื่องต่างๆมันก็จะพัฒนาตามขึ้นบัทําให้การค้าขยายอย่างเช่นการทําฟรีโซนรหรือว่าการทําคลังสินค้าทันบนซึ่งอันนี้เป็นอนาคตที่กรมศุลากรวางแผนไว้แต่ว่าเอาปัจจุบันคือต้องการให้ทุกอย่างเข้าระบบก่อนครับแล้วตัวเลขมันจะขึ้นมาเองครับ เข้าทุกอย่างเข้าระบบโดยการสนับสนุนครับฮะด้วยการใช้บุคลากรเครื่องไม้เครื่องมือเทคโนโลยีแล้วก็ทุกอย่างให้เขาได้รับความสะดวกแม้การ t r a n s p o r t a t i o n เส้นทางขนส่งนะครับมันก็จะเข้ามาสู่ระบบก็จะทําให้การค้าเนี่ยตัวเลขมันจะเพิ่มมากขึ้นโดยอัตโนมัติแล้วก็แล้วก็จะมีการมองในเส้นทางเนี้ยพ่อค้าก็จะมองในเส้นทางเนี้ยที่จะใช้ในการขนส่งมากกว่าที่จะไปใช้ทางเรือเพราะ จริงจริงการขนส่งทางบกครับผ่านเส้นทางเหล่านี้จากจีนมาเมืองไทยเร็วกว่าทางเรือสมวันอันนี้คือกจัวอยือนเช่นเส้นทางจีนนะฮะเส้นทางจีนนะฮะถ้าถ้าจะมาจากกวางเจาขนส่งสินค้าเข้ามาที่กรุงเทพออถ้าเขามาทางไทยเนี่ยจะเร็วกว่ามาทางเรือประมาณสาวันมาทางไทยอาจจะใช้เวลาวันหนึ่งทางเรือสี่วันนะฮะซึ่งแต่ตอนนี้เขาไม่ได้รับความสะดวกนะฮะใช่ในเรื่องเส้นทางก็ดีในเรื่องทานด่านยุ่งยากอ่ ขั้นตอนเยอะครับตรวจก็กลยทางใช้ทางกายภาพอะไรเนี่ยทำให้ก็ยังไม่อยากมีใครที่จะมาคิดว่าถ้าไม่จําเป็นอย่าใช้ทางนี้ดีกว่าเราก็พยายามจะทำพวกนี้ขึ้นมาให้ได้รับความสะดวกครับเราก็เสนอเข้าไปในงบของปี58ใหม่เนี่ยที่จะเร่งพัฒนาด่านเราเสนอเข้าไป33โครงการ33โครงการับในปีงบประมาณ58ครับนะครับแล้วก็อีก8โครงการนะครับ จะเสนอโดยการของเงินกู้เพื่อจะพัฒนาด่านพรมแดนทั้งหมดที่เป็นด่านที่อยู่ในเส้นทางเส้นทางสำคัญนะฮะก็จะประกอบด้วยเส้นทางเส้นทางเซาเซา o u t h อา r t รอ r อา 3a r 3b อันเนี้ยมาจากมาจากเมืองจีนคุณหมิงคุณหมิงนะครับผ่านด่านเชียงของกับด่านเชียงแสนครกอขอโทษด่านเชียงของกับแม่สายแม่สายสองด่านหลักลงมาครับ อันนี้เราก็ต้องเตรียมด่านพวกนี้ไว้นะครับเส้นทางอีกเส้นคือ n อร์ h เอ้ south เอ้ขอโทษ east west c o r อ i d อ r east west c o r r d o r นี่ก็จะมาจากเข้าทางแม่สอดถูกบหะมาละแม่งแม่สอดแล้วก็ออกมาทางมาออกที่มุกดาหารใช่ครับนะฮะแล้วก็มีอีกเส้นทางหนึ่งคือเป็นเป็น south c o r ิ i d o r ซึ่งอาจจะวิ่งผ่านจากทางทวายพูดน้ำร้อนล้าออกที่อัญัปประเทศด่านพวกนี้เป็นด่านสำคัญนะฮะซึ่งเราจะเพิ่มขึ้นมาจากด่านปกติ คือด่านสะเดาประดังครับล้วไปออกน้องคายออกด่านพวกนี้อยู่แล้วนะครับเวลานี้เราก็จะพัฒนาด่านพวกนี้พัฒนาโดยการมีสิ่งอำนวยความสะดวกทุกๆอย่างนะครับในปีนี้เราก็จะอำนวยความสะดวกในด้านพื้นที่การตรวจปล่อยสินค้านะฮะจัดการเกี่ยวกับการตรวจปล่อยสินค้าเนี่ยต่อไปเราจะไม่ใช้ วิธีการตรวจทางกายภาพนะของวิ่งเข้ามาเนี่ยเราใช้ผ่านเครื่องเอ็กซเรย์แบบไดสทรูเลยทันทีเลยทันทีเลยไอ้ของไหนที่ดูแล้วไม่มีอะไรเรียลิสไปเลยของที่เข้ามาเนี่ยมัน95%จะเป็นของที่ถูกเรียลลิสเป็นของที่ต้องสงสัยเนี่ยมันน้อยมากเพราะฉะนั้นพวกนี้จะเหมือนกับวิ่งผ่านประเทศไทยโดยที่ไม่ต้องตรวจแต่จริงๆเราตรวจโดยใช้เครื่องเอ็กซเรย์ซึ่งเจ้าหน้าที่ในที่ใช้เครื่องเอ็กซเรย์เนี่ยก็จะมีความชำนาญ สามารถที่จะแยกแยกได้ว่าอะไรถูกอะไรผิดนะฮะตรงนี้ก็เป็นสิ่งที่เราคิดว่าเราเรากำลังจะทําที่จะอำนวยความสะดวก่อไปเราคเราเราคิดว่าสินค้าตู้คอนเทนเนอร์จะต้องผ่านเราทั้งขึ้นทั้งขึ้นทั้งลงเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยเฉพาะเฉพาะที่เป็นหลังจากเป็น AEC แล้วเนี่ยปีหนึ่งก็ต้องเป็นล้าลานตู้นะครับเราก็วางแผนที่จะทำให้ให้เป็นครับเพื่อพูดถึงระบบ National Single Window เป็นเรื่องที่ทุกคนตั้งความหวังไว้สูงว่าวันนี้คือระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพที่สุดถ้าจะเพิ่มมูลค่าการค้าผ่านชายแดนและโครงสร้างพื้นฐานต่างๆที่ท่านพูดไปว่า33โครงการในงบป,ประมาณปี58ท่านคาดหวังกับ National Single Window อย่างไรคือ National Single Window เนี่ยจริงๆมันสืบเนื่องมาจากอาเซียน Single Window ถูกครับอาเซียน Single Window เนี่ยก็คือเป็นการข้อตกลงระหว่างกลุ่มอาเซียนนอกจากจะต้องใช้ฟอร์มร่วมกันแล้ว uh huh. นะฮะ การส่งข้อมูลต่างๆจะต้องเป็นอิเล็กทรอนิกส์เข้าไปเพื่อให้สามารถส่งข้อมูลได้ครั้งเดียวและตรวจสอบกันได้หมดใช้ในหมู่อาเซียนแต่ก่อนที่จะพัฒนาไปสู่อาเซียนซิงเกิลวินโด์เนี่ยเราต้องทำเนชั่นแนลซิงเกิลวินโด์ภายในประเทศให้เรียบร้อยก่อนกรมศุลก็บอกว่าการทำเนชั่นแนลซิงเกิลวินโด์ในประเทศดียังไงดีที่สุดก็คือหนึ่งผู้ประกอบการส่งข้อมูลครั้งเดียวแล้วจบเลยจบเลยมันจะไปดึงที่แบงค์ดึงที่หน่วยงานอนุญาตต่างๆเนี่ยอีก 36หน่วยงานสาหนะฮะให้สามารถที่จะอนุญาตในนั้นเลยหรือธนาคารก็อัพพลูสในนั้นเลยครับอพอเวลาเราเชื่อมกับต่างประเทศก็ทําครั้งเดียวแก็จะสามารถตรวจสอบใบอนุญาตสามารถอะไรได้หมดครับเวลานี้เนี่ยเราเราบอกว่าไอ้ตัวนี้เป็นระบบสำคัญแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อไปต่อไปไม่ต้องเจอเจ้าหน้าที่แล้วก็ส่งตัวนี้เข้าไปลดการ ปรับการคอร์รัปชันการอะไรไม่ต้องไปเจอกันเพราะคุณส่งทางคอมพิวเตอร์หมดครับถ้ามันมันปฏิเสธมันก็ปฏิเสธในคอมคุณก็ต้องไปแก้ไขนะครับทีนี้บอกว่าถ้าถ้าเราจะทําถึงตัวนั้นหรอกปีนี้เรายังทาไม่เสร็จหรอครับปีนี้ไม่เสร็จแน่ไม่เสร็จแน่นอนเพราะว่าคือขั้นแรกเนี่ยภายในปีภายในปีห้ารับนะฮะเราต้องเชื่อมแบบอาเซียนให้ได้ตอนนี้เราก็ยังติดเนื่องจากว่าบางหน่วยงานเนี่ยยังไม่สามารถที่จะ มันติดเรื่องงบประมาณบ้างเรื่องอะไรบ้างซึ่งขณะนี้เราก็ผลักเราเราก็ดันเรื่องนี้เข้าไปในรถแบบเป็นเรื่องสําคัญที่สุดที่จะเสนอให้กับทางทางทางปลาดกระทรวงการคลังนะครับทางคอรมออะไรเงี้ยเพราะว่าการที่จะให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยขจัดปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เขามีกรมสูกรทําไม่ได้ไม่ได้ถูกต้องก็ต้องเสนอไประดับแบบนั้นเพื่อจะเอาตรงนี้ติดงบประมาณหรืออาจจะการให้ตรงนี้ติดเรื่องนั้นเรื่องนี้เลยเพราะว่าในที่สุดยังไงนะครับปี58 เราต้องเชื่อมอะอาเซียนซิงเกิลวินโดว์ให้ได้ไม่งั้นกลายเป็นประเทศอื่นแม้กระทั่งลาวขอโทษครับพม่าเขมรซึ่งในความคิดของเราเนี่ยเขาอาจจะมีเทคโนโลยีทางเนี้ยสู้เราไม่ได้เกิดเขาเชื่อมได้แล้วเราเชื่อมไม่ทันเราก็จะเสียโอกาสใช่ครับเราเราก็เราจะเสียชื่อเสียงด้วยและเสียโอกาสก็พยายามตอนนี้ก็ผลักดันอยู่ในรถแมปด่วนที่จะต้องเสนอเข้าไปครับครับ ท่านผู้ชมครับนี่แหละครับคือสิ่งที่วันนี้เราได้พูดคุยกับอธิบดีกรมสุรกากรน,นะครับว่ารถแบบสําคัญที่สุดของกรมสุรกากรคือการนําเสนอโครงการบทสา3สโครงการในปี2558เพื่อขยายศักยภาพของโครงสร้างพื้นฐานของด่านต่างๆที่อยู่ทั่วประเทศไทยภายใต้การดูแลของกรมสุรากาคกครับส่วนประเด็นที่ถือว่าเป็นหัวใจที่สุดก็คือระบบ National Single Window ซึ่งถือว่าเป็นระบบสําคัญที่สุดที่จะเข้ามาเติมเต็มและยกระดับเรื่องของมูลค่าการค้าระหว่างไทยชายแดนและผ่านแดนซึ่งปอบจบกับการเดินหน้าประเทศไทยสู่อนณคตกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่นะครับเพราะว่นในอนาคตแล้วเมื่อเป็น AEC การค้าของทั้งหมด9ชาติทํากับประเทศไทยอีกหนึ่งเป็นเสดชาตินั้นจะมีสัดส่วนเพิ่มขึ้นมาชดเชยหรือวันหนึ่งอาจจะใกล้เคียงกับตัวเลขการส่งออกในภาพรวมของทั้งประเทศไทยก็เป็นไปได้นะครับและทั้งหมดนี้คือประเด็นเดินหน้าประเทศไทย ทำการค้าชายแดนก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของประเทศไทยกันต่อไปนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านอธิบดีกรมศุรกากรท่านราคบศรีสุบัติไปเลยนะครับขอบคุณครับท่านอธิบดีครับขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ